สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาซ้อมเพลง แก้วตาขาร็อคนะฮะ อีก2วันก็จะไปร้องในรายการกิ๊กดูนะฮะก็วันนี้ก็ซ้อมไว้ก่อนครับลองฟังดูนะครับพอจะผ่านหรือเปล่านะครับ
เจ้าทิ้งพี่ไปไม่ลาสักคำทิ้งพี่ชาวนาตัวดำไปทำงานเมืองบางกอก เบื่อคนทางนี้ ไปคลั่งดนตรีเพลงรักเพลงลูกทุ่งมันบ้านนอกจะบอกว่าเชยสิ้นดี แววแววข่าวมาว่าจะหลงไฟ แสงสีและสีวิไล เจ้าไปเที่ยวแทบทุกที่ เข้าผับเข้าบาร์งานการก็ลาทั้งปี ไปหลงดูวงดนตรี เล่นเพลงรักที่ชอบใจ ไปยืนกรีดร้องไปเฝ้ามองที่หน้าเวทีวงร็อกหน้าตาดีๆแบบนี้ที่เธอคลั่งใคร ฟังคำพี่นะ พี่เตือนแก้วตาจากใจ ว่าเคยร็อกอันตรายส่วนใหญ่มีเมียหลายคน กลับบ้านเถิดนะท้องนายังคอยพ่อแม่นั่งตาลอย รอคอยด้วยความมองมน พี่เป็นชาวนา จะขอตั้งตาฝึกฝน อยากร้องเพลงรักด้วยคนเพื่อหน้ามนจะหวน กลับ มา